ซึ่งจากสถานการณ์น้ำเริ่มวิกฤตนะคะ จังหวัดปัตตานีก็ได้มีการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดปัตตานี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินถล่มปี 2568 ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้น ซึ่งก็ได้รับผลกระทบแล้ว 3 อำเภอ และมีผู้เสียชีวิต 2 รายค่ะ วันนี้ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน EOC สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานี อาคาร 3 ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดปัตตานีนายสนั่น สนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดปัตตานี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินถล่มปี 2568 ติดตามสถานการณ์อุทกภัย พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนค่ะ โดยมีทางด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานี ประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายทหาร ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ พร้อมร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับ 12 อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งจังหวัดปัตตานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยค่ะ โดยข้อมูลวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ได้รับผลกระทบหนัก 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอแม่ลาน อำเภอสายบุรี และอำเภอโคกโพ รวม 13 ตำบล 47 หมู่บ้าน 1 ชุมชน 1,191 ครัวเรือน ราษฎร 3,860 คน มีผู้เสียชีวิตแล้ว 2 ราย ที่ตำบลปากู อำเภอทุ่งยางแดง และตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง สาเหตุก็มาจากการจมน้ำเสียชีวิต ด้านการเกษตร ประมง ปศุสัตว์ สิ่งของสาธารณประโยชน์ และด้านอื่นๆ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ นายสนั่นสนธิเมืองนะคะได้กล่าวกำชับค่ะ ทางด้านของอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหารอาสาสมัครมูลนิธิ ให้เข้าให้ความช่วยเหลือ พื้นที่ประสบภัยในเบื้องต้นค่ะ โดยการขนย้ายสิ่งของไว้ในที่ปลอดภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นจากสถานการณ์ปัจจุบันในจังหวัดนะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานียังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนต่อไป
นอกจากนี้ค่ะทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานียังได้เน้นย้ำฝากให้นายอำเภอทั้ง 12 อำเภอนะคะ ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์สถานที่ราชการ โดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลและโรงเรียนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ